ครับ
ไปดูที่เนปาลครับคุณนพรัตน์
ครับ
ตำรวจจลาจลใช้กระบองกับแก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุมของประชาชนผู้สนับสนุนอดีตกษัตริย์เนปาลที่ปักหลักชุมนุมที่กรุงกาฐมาณฑุเมื่อวันพฤหัสบดีเพื่อเรียกร้องให้มีการฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ครับ ผู้ประท้วงเนปาลปักหลักกันที่ชานกรุงกาฐมาณฑุและพยายามเคลื่อนขบวนไปยังใจกลางเมืองหลวงระหว่างทางผู้ชุมนุมโบกธงชาติและตะโกนคำขวัญสนับสนุนอดีตสมเด็จพระราชาธิบดีขยาเนนทรแห่งเนปาล ผู้ประท้วงกล่าวว่าเรารักกษัตริย์ของเราและรักประเทศมากกว่าชีวิตของเรา รวมทั้งขอให้นำระบอบกษัตริย์กลับคืนมาและยกเลิกระบบสาธารณรัฐเสีย พร้อมทั้งกล่าวหารัฐบาลและนักการเมืองว่าทุจริตและล้มเหลวในการบริหารประเทศ ฝั่งตำรวจปราบจลาจลเข้าขวางทางเอาไว้และทุบตีด้วยกระบองและยิงแก๊สน้ำตารวมถึงฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่ผู้ประท้วงเพื่อหวังสลายการชุมนุมโดยมีรายงานผู้บาดเจ็บจากฝั่งตำรวจและผู้ประท้วงในเหตุการณ์ดังกล่าวครับ ทางการเนปาลสั่งห้ามการชุมนุมประท้วงตามพื้นที่สำคัญของกรุงกาฐมาณฑุก่อนที่จะมีการจัดการชุมนุมในครั้งนี้ เนปาลยกเลิกระบอบกษัตริย์ไปเมื่อปี สองพันแปด หลังจากมีการประท้วงหลายสัปดาห์เมื่อปี สองพันหก นะครับที่บีบให้มีการเปลี่ยนระบอบการปกครองไปเป็นระบอบประชาธิปไตย สองปีหลังจากนั้นสภาที่ได้รับเลือกมาชุดใหม่ได้ลงมติยกเลิกระบอบกษัตริย์และประกาศให้เนปาลเป็นสาธารณรัฐโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ ขณะที่อดีตกษัตริย์เนปาลไร้ซึ่งอำนาจและการคุ้มครองของรัฐแต่ยังมีกลุ่มผู้สนับสนุนจำนวนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มากพอที่จะกลับคืนสู่อำนาจได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณเยี่ยมยุทธ